สวัสดีครับ สวัสดีเด็กผีทุกคนที่ผ่านทางมาทุกคนทุกท่านนะครับ ผมยินดีต้อนรับทุกคนแล้วกันเนาะสู่ช่องเล็กๆของเราครับ LSW แฟนผี อัปเดตครับณวันนี้นะครับผมก็ เป็นที่น่าเสียดายเนาะเมื่อคืนนะครับฟาบริซิโอโรมาโนอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดของบาเลบา นะครับกองกลางจากไบรตันนะครับว่าณตอนนี้ครับ เราได้ถอยแล้วนะ ถอยออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าไบรตันไม่ไม่เสนอราคานะครับ ก็ ถามว่าเสียดายไหมเสียดายนะ แต่ว่าถ้าไบรตันยังยืนยันว่าจะไม่ขายก็เราควรเบนเป้าไปเป็นคนอื่นครับสำหรับตัวดิวของบาเลบ้านะครับ แล้วก็อัปเดตขาออกของเรานะครับ ก็จาดอนซานโช มีข่าวกับโรม่านะ ด้วยค่าตัวแค่ประมาณ ยี่สิบ ล้านซื้อขาดแต่ โรม่ายืนยันจะยืมตัวก่อนนับปีนี้ ปีหน้าซื้อขาดครับ ยี่สิบ ล้าน แต่ถ้าเกิดเรากลับมาคิดครับ ซานโชสัญญา หนึ่ง ปี ยืม หนึ่ง ปี ปีหน้ามันก็ มันมันก็ฟรีเอเย่นสิวะ ไม่ได้ไม่ได้สำหรับผมคือปล่อยยืมไม่ได้ ปล่อยขาดครับ ปล่อยขาดหรือไม่ก็ปล่อยดองเลยสำหรับตัวซานโช ดัดนิสัยครับ ไม่ต้องไปบอลลงบอลโลกกับเขาหรอก ไม่ต้องไปยูโรอะไรกับเขาหรอก ดองมันเลย ดองมันนะครับ แล้วก็หาวิธีในการตัดค่าเหนื่อย ทุกอย่าง บทลงโทษทุกอย่าง ประโคมให้เลยนะครับสำหรับตัวจาดอนซานโชเดี๋ยวผมมาเล่าให้ทีหลังสำหรับดูจาดอนซานโชครับ ส่วนดิวของกรานาโชนะครับขาออกอีกหนึ่งตัว ที่ ตกลงเรียบร้อยกับเชลซีแล้ว แต่ณตอนนี้ครับเรายังตกลงค่าตัวกับเชลซียังไม่ได้ เชลซีอยากจ่ายที่ สามสิบ ล้านไม่เกิน แต่แมนยูต้องการ สี่สิบ ล้านอัพ นะครับก็ต้องคุยกันตรงกลางให้ได้สำหรับตัวสโมสรนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งดิวก็คือรัสมุสฮอยลุนนะครับผมก็น่าจะเรียบร้อยนะครับ ไปเอซีมิลานในดิวยืมตัวนี้เนาะนะครับ ประมาณนี้สำหรับอัปเดตข่าวสำหรับวันนี้ครับ เพื่อนๆคนไหนคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับข่าวของบาเลบ้าคือแบบ หนักสุดคือบาเลบ้าครับ เสียใจนะ คิดว่าเขาจะมาละนะครับ เด็กมีใจแต่สโมสรไม่ยอมขาย สวัสดีครับ